ยินดีต้อนรับสู่ร้านโคเจริญนะครับร้านของเราเนี่ยครับมีความตั้งใจที่จะคัดสรรเนื้อวัวไทยคุณภาพดีจากฟาร์มทั่วประเทศนะครับผม สวัสดีครับผมเชฟแทนกิตภัทรนะครับเป็นเจ้าของร้านและเป็นเชฟร้านโคเจริญนะครับผม โคเจริญเนี่ยโคก็มาจากคำว่าเนื้อวัวเป็นก็คือการค้าขายที่เจริญรุ่งเรืองมีการ collab กันระหว่างเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวตัวร้านอาหารแล้วก็ผู้บริโภคครับผม คือต้องบอกว่าแรงบันดาลใจเริ่มต้นจากผมเติบโตมากับทางโซนจังหวัดสระบุรีมวกเหล็กทางโซนนั้นเนี่ยเขาจะมีร้านสเต็กเฮาส์อยู่ค่อนข้างเยอะจนเราก็มีความฝันว่าแบบวันหนึ่งเราโตมาเราก็อยากเปิดร้านแนวสเต็กเฮาส์ใหญ่ๆสวยๆอะไรเงี้ยครับ ร้านเนื้อที่ไม่ได้มีแค่สเต็กครับผมเราพยายามสรรหาเนื้อวัวที่หลากหลายจากที่มีคุณภาพดีนำมาปรุงแต่งให้ออกมาเป็นแต่ละเมนูครับซึ่งจริงๆแล้ววัวตัวหนึ่งสามารถทำได้หลายเมนูมากเลยครับ มีแรงบันดาลใจมาจากเลือกใช้เนื้อวัวแต่ละสัดส่วนนะครับก็คือเราต้องเข้าใจเนื้อวัวว่าส่วนนี้เหมาะกับทำอะไรส่วนนี้เหมาะกับทำอะไรครับก็จะออกมาเป็นเมนูที่ต่างกัน ค่อนข้างดีมากครับผมก็หวังว่าจะดีต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ อยากให้คนที่ชอบทานเนื้อได้ลองเปิดใจทานเนื้อวัวไทยนะครับว่าเนื้อวัวไทยเราก็ไม่ได้แพ้เนื้อวัวนำนำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมก็ลองมาทานเนื้อวัวไทยกันได้ที่โคเจริญนะครับผม